เข็มทิศเป็นเครื่องมือช่วยนำทางที่สำคัญของมนุษย์เรามาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ เข็มทิศได้ถูกพัฒนาให้มีหลากหลายรูปแบบ และมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้น เรามาลองให้น้องๆใช้จินตนาการสุดล้ำออกแบบเข็มทิศรุ่นใหม่ไฮเทคของตัวเองกันดูหน่อยดีกว่า ไปดูกันเลยว่าจะมีเข็มทิศแบบไหนกันบ้าง
เข็มทิศที่หนูอยากได้คือมีเข็มเป็นลักษณะมอเตอร์ และข้างใต้ก็จะมีเครื่องยนต์เครื่องจักรต่างๆ ที่เมื่อหันไปที่ใดก็จะมีทิศตามที่นั้นๆค่ะ
ผมอยากได้เข็มทิศลายการ์ตูน ที่ทำมาจากเหล็ก ไม้ หรือว่าเพชร เพื่อนำมาใช้ประโยชน์ในการเดินป่าครับ
ผมอยากได้เข็มทิศที่เป็นรูปเลขาคณิตต่างๆ และประกอบด้วยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ และแสดงแผนที่ให้พวกเราดูได้ด้วยครับ
ดูเหมือนว่าเรื่องของเข็มทิศจะช่วยเปิดโลกแห่งจินตนาการของเด็กๆได้ดีเลยทีเดียว แล้วต่อไปเข็มทิศจะเป็นแรงบันดาลใจ ให้เด็กๆสร้างสรรค์สุดยอดสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ แบบไหนออกมากันนะ ไปดูโฉมหน้าของวิจิบอยวิจิเกิร์ลคนเก่งจากโรงเรียน
สวัสดีค่ะ พวกเราทีมโรงเรียนเบญจมิตรค่ะ
อ้าวโชว์ฝีมือกันได้เลย
แรงบันดาลใจของหนูคือ หนูเรียนเรื่องแม่เหล็กมาแล้วเห็นว่าเข็มทิศใช้หลักการเดียวกับแม่เหล็กจึงประดิษฐ์เข็มทิศจากวงจรไฟฟ้าขึ้นมาค่ะ
ตามร้านค้าทั่วไปมีการขายเข็มทิศในราคาสูง แต่เราก็สามารถประดิษฐ์เข็มทิศได้ด้วยตนเอง และสามารถใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยค่ะ
คุณพ่อหนูชอบเดินป่ามากค่ะ หนูจึงคิดวิธีประดิษฐ์เข็มทิศค่ะ
แรงบันดาลใจของหนูคือ อยากทำเข็มทิศขึ้นเองโดยที่ไม่ต้องซื้อค่ะ
อยากให้เพื่อนๆรู้ว่าเราสามารถนำของที่อยู่รอบๆตัวเรามาประดิษฐ์เป็นเข็มทิศได้ครับ
อุปกรณ์ในการทำเข็มทิศจากวงจรไฟฟ้า เข็มเย็บผ้า จุกก๊อก คัตเตอร์ จานหรือชาม ภายในจานหรือชามต้องมีน้ำอยู่ด้วย หลอดไฟ สายไฟ เต้าเสียบ และเข็มทิศค่ะ
ขั้นแรกนะคะเราต้องนำหลอดไฟไปเสียบดูว่าไฟฟ้าครบวงจรหรือเปล่าค่ะ ถ้าหลอดไฟติดก็แสดงว่าไฟฟ้าไหลครบวงจรค่ะ แล้วมีขั้นตอนการประดิษฐ์เข็มทิศจากวงจรไฟฟ้าอย่างไรบ้างล่ะต้นข้าว
เราต้องถอดปลั๊กไฟก่อนนะคะ แล้วนำคัตเตอร์มาตัดสายไฟ แล้วนำลวดทองแดงออกมา มาพันกับเข็มเย็บผ้า แล้วเสียบปลั๊กเพื่อให้กระแสไฟเข้าสู่เข็มเย็บผ้า เมื่อกระแสไฟเข้าสู่เข็มเย็บผ้าแล้ว ให้แกะลวดทองแดงออกจากเข็มเย็บผ้า แล้วนำเข็มเย็บผ้าไปเสียบกับจุกก๊อก เสร็จแล้วนำเข็มเย็บผ้าที่เสียบกับจุกก๊อกไปลอยน้ำเพื่อหาทิศเหนือค่ะ
หลังจากทำเสร็จแล้วเราลองเอาเข็มทิศมาเทียบดูว่ามันตรงหรือไม่ ตรงจริงๆด้วย แสดงว่าเข็มของเรากลายเป็นแม่เหล็กแล้วครับ
ค่ะ ที่เข็มหันไปทางทิศเหนือได้นั้น เพราะว่าเข็มได้กลายเป็นแท่งแม่เหล็ก และแท่งแม่เหล็กก็มีขั้วเหนือขั้วใต้ ซึ่งขั้วเหนือแสดงประจุเป็นบวกขั้วใต้แสดงประจุเป็นลบ และสนามแม่เหล็กโลกของเราก็มีขั้วเหนือขั้วใต้ และสนามแม่เหล็กโลกก็ได้ดึงดูดให้เข็มเย็บผ้าหันไปทางทิศเหนือหรือขั้วเหนือค่ะ